มีสิทธิ์
เต่าเก็บไม่ทันเต่าโง่กระจอกไอ้เหี้ยวัดแล้วคุยทำยังแพ้เลยเหี้ยไม่ คนทำยังแพ้เลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยตีกากกูไม่ตีดีกว่าวะ
มันหล่นมามันหล่น
เสือยิงเสือ
ไอ้นี่พี่เดฟนี่ตายแน่พี่เดฟตรงเม็ดเลยตายแน่ตายแน่ตายพี่เดฟตาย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 ไอ้เสือพี่เดฟตรงเม็ด โอ้ยได้อะไรอ่ะพี่ได้อะไรอ่ะ ตายได้ครบป่ะพี่เดฟ
ไม่ได้ปืนแม่มึงเอ้ย
ใช่เหรอ
ไหนใครน้องใครเอา
130
105น้องจบเลย105พี่จบให้เลย
เอ้ยมึงเป็นไหนมึงมาฟันจะกูมึงเป็นไง หากูบัว ฟันจะกูนี่มีพี่แล้วบาทได้ป่ะพี่มีปัญหากูอยู่บัว
พูดเท่าไหร่ ว่า จะให้ไปช่วยคนที่ดูถูกเพื่อนของ
เดี๋ยวบอกให้
ผมทำไม่ได้
โอ้ยตกมันตกเรียบร้อย
โทษทีนะฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้
เดฟลงมาดิพี่เสือจะเอาผมไว้
เต็มเลย
บวกแล้วเอิร์ธเอ้ยบวกแล้วเอิร์ธน้อง
ไอ้เหี้ยอ้วนอยู่แต่หน้าโตเลยสัตว์
นัวเลยนัวเลยอยากดู
เหี้ยอ้วนกลัวจัดไม่กล้า
หมด
แต่ ควายโง่ แต่โง่แต่ ว้าวแต่ว่าดีเพื่อนเอาไปลุ้มดิไอ้อ้วนตายกันนี่นิวไอ้เหี้ยพกว่าลุม
อนาคอนด้าพี่เดฟ
ไอ้เอาไปลุ้มดิ
รู้จักอนาคอนด้าพี่เดฟ
อนาคอนด้าแน่อนาคอนด้าแน่ตายอนาคอนด้าแตกกูได้
แตกแตกพกแตก พี่ด้วยไม่เอาพี่ด้วยดิ
ไม่ตาย
พี่ยังไงอ่ะเรามีคนเดียวนะ
โอ้ย
กลัวมีดอ่ะ
เดี๋ยวเจ็บ
แต่
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนจะมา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 ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
พี่เก็บดีแต่ผมจำได้นะเอาซองกับกระเป๋า ขอซองกับกระเป๋า ซองบวกศูนย์ผมอ่ะกระเป๋าซองผมอ่ะ
ไม่เอาแตกแตก